ระดับโน้นระดับนี้ ระดับที่ดีต้องเป็นอย่างไร ระดับรอยยิ้มระดับรายได้เท่าไร
ค่ะ วันนี้ก็ดิฉันดีใจอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้เป็นตัวแทนธกส.จังหวัดนครปฐมนะคะ จะมาแนะนำชุมชนอุดมสุข หลายๆท่านจะจำบทบาทธกส.ในนามของธนาคารที่หาเงินทุน แล้วก็ใช้เงินทุนไปกับภาคการเกษตรนะคะ ให้เกษตรกรมีโอกาสได้เข้าถึงเงินทุนของเรา แต่เดี๋ยวนี้ธกส.เราก้าวไปมากกว่านั้น เพราะในโลกปัจจุบันเป็นโลกของการแข่งขัน ทำยังไงเราจะ balance ชีวิตเกษตรกรได้ เรามีภายใต้ concept พัฒนานำเงินทุน โดยเราเสริมสร้างงานพัฒนาของเรา ด้วยการใช้ คำพูดง่ายๆ ชุมชนอุดมสุขมาตั้งแต่ปี สองห้าหกหนึ่ง ที่จะ balance สร้างสมดุลในเรื่องของ กินอิ่ม นอนอุ่น ชีวิตปลอดภัย สังคมเกื้อกูล สร้างงานสร้างอาชีพให้ลูกหลาน สร้าง ความรู้ให้กับ นักเรียนหรือบุคคลภายนอก มารู้จักวิถีชีวิตของเกษตรกร รุ่นใหม่ ซึ่งใส่ใจสิ่งแวดล้อม หลายท่านอาจจะได้ยินคำว่า บี ซี จี นะคะ คือเศรษฐกิจชีวภาพ C ก็คือเศรษฐกิจหมุนเวียน G ก็คือเศรษฐกิจสีเขียว นะคะ ซึ่งดิฉันภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่จะแนะนำชุมชน บ้านหัวอ่าว ซึ่งเป็นชุมชนอุดมสุข เป็นตัวแทนของฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตก เป็นหนึ่งเดียวของจังหวัดนครปฐม ซึ่งเป็นมิติใหม่ของ คำว่านครปฐมท่านจะนึกถึงสังคมเมือง ท่านจะนึกถึงกรุงเทพ ท่านจะไม่นึกถึงว่ามีสิ่งดีๆซ่อนอยู่ ในจังหวัดเรา ในหลัก บี ซี จี ที่ดิฉันได้กล่าวก็คือ มีการใช้ชีวภาพไม่ใช้สารเคมี ยังมีจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะนำท่านไปชม มีการไม่มีขยะออกมาเลยในสินค้าของการเกษตร จริงหรือไม่นะคะ วันนี้อย่าเพิ่งเชื่อดิฉันนะคะ เดี๋ยวพี่น้องต้องตามไปชมว่า แล้วเป็นกรีนจริงเหรอ ดิฉันภูมิใจมากนะคะ เพราะว่าเป็น ผลไม้น่าจะสวนแรกๆของประเทศนะคะ ที่ได้ไอโฟม ไอโฟมหลายท่าน ทราบอยู่แล้วว่าเป็นระดับโลกนะคะ ที่เป็นอินทรีย์ที่เขายอมรับ เดี๋ยวเราจะไปดูในรายละเอียด แล้วก็ ที่น่ารักอีกอย่างหนึ่ง ประเพณีวัฒนธรรมการเกื้อกูลกันของ ชุมชนเกษตร หรือชุมชนชนบท มันเกิดนะคะ ที่ใกล้กรุงเทพนี่เอง สามพรานบ้านเรา ชุมชนบ้านหัวอ่าว ท่านจะเห็นเด็กเล็กๆ ที่เป็นลูกหลานเราได้เรียนรู้การเกษตรกับ แม่ครูนะคะ ก็คือพี่ประหยัด ซึ่งมีความเสียสละ ชีวิตไม่ได้ดำเนินด้วยเงิน แต่ต้องมีเงินนะคะ ชีวิตคือการแบ่งปัน สร้างรอยยิ้ม สร้างอาชีพ สร้างความสุขให้กับชุมชน เดี๋ยวเราไปดูค่ะ ตะวันขึ้นชุมชนอุดมสุข ที่บ้านหัวอ่าว อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เชิญตามมานะคะ
เคียงข้างกันเรื่อยไป ให้เธอทำในสิ่งที่รักให้เธอ
ค่ะก็ชุมชนของเราก็มีประวัติดั้งเดิมที่เล่าสืบทอดกันมานะคะเพราะว่าเอ่อเมื่อสมัยก่อนเนี่ยนะคะก็ เอ่อได้เล่ากันมาว่ามันจะมีโขงช้างนะคะโขงหนึ่งที่ลงมากินน้ำตรงบ้านหัวอ่าวนะคะแล้วก็เหยียบย่ำกันเป็นเวิ้งก็เลยเรียกกันว่าบ้านหัวอ่าวเนี่ยค่ะก็เลยสืบทอดกันมาแล้วก็มีลำคลองที่ไหลผ่านเรียกว่าคลองจินดาค่ะประชากรของบ้านหัวอ่าวมีเจ็ดร้อยสิบคน คนไทย ปนกับคนเชื้อสายจีนนะคะซึ่งเมื่อตะก่อนเนี้ยประวัติของคลองจินดาที่ผ่านกับตำบลบางช้างเนี่ย เมื่อก่อนเขาก็เรียกเป็นว่าคลองจีนด่านะคะเพราะว่ามีคนจีนเนี่ยที่เข้ามาทำมาค้าขายแล้วก็พายเรือมานะคะแล้วคลองมันคด จีนคนจีนเนี่ยเขาก็ด่ากันลงเลงลงเลงเขาก็เลยตั้งชื่อเป็นว่าเป็นคลองจีนด่าแล้วมาปัจจุบันก็พอนานๆเข้าก็เลยเหมือน คลองจินดามันไม่เพาะก็เลยมาเรียกเป็นคลองจินดาค่ะก็เลยสืบเนื่องมาเป็นคลองจินดาซึ่งเป็นคลองจินดาที่ไหลผ่านตรงบ้านหัวอ่าวพอดีค่ะ จริงๆเรา เริ่มต้นมาเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่าเป็นชุมชนอุดมสุขนะคะเราก็อยู่กันมาแบบ คิดว่าพึ่งพาอาศัยในเรื่องของพึ่งพาอาศัย ในครอบครัวของตัวเองพึ่งพาอาศัยกันในชุมชนนะคะเราก็ช่วยกันแล้วก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำแต่พอเราทำแล้วเรามีความสุขเนี่ยเราก็เลยเหมือนกับว่ามาเข้ากับทางธกสได้เข้ามาเนี่ยเราก็เหมือนมาช่วยกันคิดว่านี่คือชุมชนอุดมสุขอะค่ะทางธกสก็เคยเข้ามาถามว่าเอ่อเวลาในช่วงที่เรามีการวางแผนอะไรกันไว้ไหมในการดำเนินชีวิตหรือการ ดำรงชีพกันทุกวันนี้เราบอกว่าการวางแผนของหมู่บ้านเราเนี่ยปัญหามันเกิดก่อนแล้วเรามาแก้ไขแล้วก็นำปัญหานั้นนะคะมาเป็นแนวทางที่เราดำเนินการในเรื่องของชุมชนอุดมสุขคือความขัดแย้งก็มีค่ะแต่ว่าการแก้ไขของชุมชนของเราเนี่ยก็จะมีเวทีประชาคมนะคะเราก็จะมีการประชุมกันแล้วก็ฟังความคิดเห็นของแต่ละคนแล้วเราก็มาช่วยกันตัดสินใจช่วยกันคิดแล้วก็มาดูว่าความคิดส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอย่างไรอันนี้คือการแก้ปัญหาของการขัดแย้งค่ะ ก็คือในในเมื่อพอสถานการณ์โควิดเข้ามาเนี่ยโดยที่ชุมชนไม่ได้ตั้งตัวนะคะเพราะว่ามันมาแบบกระทันหันแล้วก็ทุกอย่างมันถูกปิดตัวลงอย่างเช่นเราเคยขายของให้กับโรงเรียนต่างๆโรงแรมร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกอย่างปิดตัวพร้อมกันหมดเลยเราก็เลยเกิดภาวะวิกฤต ผลไม้เราเนี่ยขายไม่ได้นะคะพอขายไม่ได้ปุ๊บเนี่ย ทุกคนที่อยู่ในเครือข่ายของเราเนี่ย ก็มีปัญหาในเรื่องของปากท้องว่าเราจะเอาอะไรดำรงชีวิตเราก็เลยมีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นซึ่งครั้งแรกเราก็คิดว่าเรายังหาทางออกไม่ได้นะคะเสร็จแล้วเนี่ย พอ คุยกันในระหว่างปัญหาเนี่ยมาคุยกันในในกลุ่มของชุมชนเราเนี่ยนะคะ ก็มีการประชุมกันแล้วก็บอกว่า ถ้าเราไม่ขายนะคะเราก็ต้องตัดตัดทิ้งนะคะเพื่อให้ต้นไม้เนี่ยมันยังอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าทุกคนจะบอกว่าถ้าตัดทิ้งเราจะเอาอะไรกินเรามีต้องกินต้องใช้กันนะคะก็มีคนเสนอนะคะว่า ให้เราเอาไปขายที่ตลาดไทยนะคะไปแข่งกันขายเพื่อเอาเงินนั้นกลับมาเป็นค่าดำรงชีพนะคะเสร็จเราก็บอกว่า เราอ่ะไม่ได้อยากไปขายตรงนั้นเพราะว่าตอนนั้นถ้าให้เราไปถามกันในเรื่องของราคาเนี่ยขายกันโลละสิบห้าบาทสิบบาท ซึ่งเราบอกว่าเราขายฝรั่งกันอยู่โลละสี่สิบบาท แต่สมาชิกก็บอกว่าถ้าไม่ขายเราจะเอาอะไรกินนะคะเราก็เลยมาคิดดูว่าถ้าเราไม่ขายแบบนี้เราจะทำยังไงก็บังเอิญที่โชคดีเรามีน้องคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่สามพรานโมเดลนะคะเสร็จแล้วเขาก็เลยช่วยนะคะเรื่องของการเอาไปทดลองให้คนในกรุงเทพนะคะได้กินแล้วเราก็บอกว่าการแปรรูปน้ำฝรั่งออกมาเป็นน้ำฝรั่งเนี่ยเราก็ไปให้เขาชิมนะคะแล้วเราก็บอกว่าการที่เราได้กินน้ำฝรั่งเนี่ยเรารู้ว่าน้ำฝรั่งเนี่ยมีวิตามินซีสูง สามารถต้านไวรัสได้กินแล้วทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรง ก็โปรโมทกันขายปรากฏว่าน้องน้องที่ลงมาช่วยเราเนี่ยก็เอาไปขายในกรุงเทพนะคะแล้วก็ทำให้ยอดน้ำฝรั่งเนี่ยเราขายได้เพิ่มขึ้นจากแค่เก้าสิบขวดเป็นร้อยกว่าขวด จนในที่สุดอาทิตย์หนึ่งเราขายได้เจ็ดร้อยถึงพันขวด ซึ่งฝรั่งที่เราบอกว่าเราเจอปัญหาเนี่ยในในช่วงโควิดที่เราขายไม่ได้เนี่ยน้ำฝรั่งช่วยเรานะคะเรื่องของ กินแล้วดีนะคะมีวิตามินซีสูงเนี่ยก็ทำให้คนกรุงเทพเนี่ย ได้หันมาบริโภคแล้วก็ยอดจำหน่ายเราก็พุ่งสูงขึ้นทุกทุกสัปดาห์จนทำให้เรา ปัญหาที่ฝรั่งที่จะต้องถูกตัดทิ้งนะคะในที่สุดเราก็จำหน่ายได้หมดนะคะแล้วก็การที่เราบอกว่าจะต้องไปขายโลละสิบบาทสิบห้าบาท เราก็ขายได้ราคาแพงขึ้นกว่าเดิมนะคะการแปรรูปจากโลละสี่สิบมันก็กลายเป็น ห้าสิบห้าถึงหกสิบ บาทอันนี้ก็คือการการคิดและการแก้ปัญหาที่ทำให้ชุมชนเราเนี่ยอยู่ได้ค่ะ ค่ะก็แผนของชุมชนที่เราวางไว้ในขั้นต้นนะคะก็เรื่องของการผลิตออกมาแล้วก็วิธีการจำหน่ายนะคะก็เวลาเวลาเราเวลาเราจำหน่ายเนี่ยบางทีมันก็ต้องผ่านไปยังพ่อค้าคนกลางผ่านฝ่ายจะไปถึงผู้บริโภคเราก็เลยคิดปรับแผนของเราว่าเราจะเปิดเป็นตลาดให้กับผู้บริโภคเนี่ยเข้ามาได้สัมผัสกับชุมชนแล้วก็ลงมาดูเกษตรกรเป็นการที่ลงมาท่องเที่ยวแล้วก็มาดูตลาดเราในสวนนะคะเราก็เลยเปิดตลาดในสวนขึ้นนะคะในวันเสาร์และอาทิตย์นะคะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้เราก็จะเปิดโอกาสให้ ผู้บริโภคนะคะที่ที่อยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ใกล้ๆนี้นะคะได้เข้ากับเข้ามาเห็นชุมชนเรานะคะว่าเราปลูกเราทำกันอย่างไรแล้วก็ให้เขามาจับจ่ายใช้สอยได้อาหารที่ปลอดภัยแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะแล้วก็ได้ความรู้ด้วยว่าวิธีการทำเนี่ยเราทำกันอย่างไรนะคะเขาก็จะได้มาเห็นตรงนี้เราก็เลยคิดว่าแผนจากที่เราจะนำไปเสนอขายเขาที่กรุงเทพกลายเป็นเราปรับแผนให้มาเข้าเข้ากับมาหาชุมชนเราเนี่ยเราเปิดเป็นตลาดนะนะคนก็ไม่ได้มาทีละเยอะคือคนที่พร้อมที่เขามีภารกิจเขาก็จะมากันแต่ตอนเช้าเมื่อเขาเข้ามาเราก็จะมีการคัดกรองโดยอสมนะคะที่จะวัดอุณหภูมินะคะแล้วก็เรื่องของการ ดูแลในเรื่องของอากาศนะคะที่ของเราจะเป็นที่โล่งนะคะแล้วก็เข้ามาในสวนนะคะเราจะไม่ได้เป็นที่แออัดนะคะพอพอเขามาแล้วเขาก็มาซื้อซื้อแล้วเขาก็เดินชมพอเขาเสร็จเขาก็กลับแล้วก็ผัดกันมานะคะไม่ได้มาทีเดียวแบบเยอะๆเลยนะคะก็จะทยอยกันมาก็ตั้งแต่เช้ายันบ่ายสามโมงเนี่ยค่ะก็อย่างแรกเราก็คือต้องวางแผนนะคะแล้วก็ดูจากแผนที่เราเคยทำไว้นะคะที่เป็นแผนชุมชนแล้วก็เอามาปรับนะคะก็ก่อนที่เรา จะทำนะคะเราก็มีการเรียกประชุมมีการประชาคม มีการออกความคิดเห็นแล้วก็มาช่วยกันคิดแล้วก็ตั้งจัดตั้งเป็นคณะทำงานคณะ แยกกันทำว่าฝ่ายไหนจะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยก็การบริหารของเราเนี่ยเราต้องการให้ให้มีประโยชน์เกิดขึ้นทั้งคนในชุมชนและนอกชุมชนนะคะให้เขาได้เข้ามาเนี่ยได้ในสิ่งที่ดีๆกลับไปได้อาหารปลอดภัย คือคือเหมือนได้กันทุกฝ่ายนะคะคืออันนี้เราบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เคล็ดลับของเราเราอยากทำและอยากอยากเผยแพร่อยากให้คนอื่นนำไปปรับใช้ด้วยนะคะในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นด้านของเศรษฐกิจพอเพียงมีการปลูกกินเองขายเองนะคะโดยไม่ต้องไปผ่านใครอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถือว่าอันนี้มันก็น่าจะเป็นเคล็ดลับนะแต่เราบอกว่ามันจะไม่เป็นความลับสำหรับที่นี่นะไม่ว่าจะ การขายของชุมชนเราจะเป็นเกษตรกรที่ออกมาขายเราก็จะเน้นเป็นภาชนะที่ ย่อยสลายได้เหมือนถุงเราก็จะใช้เป็นถุงรักโลกในช่วงนี้ช่วงโควิดเราก็อาจจะลดเรื่องของการสัมผัสยังมีถุงแต่เป็นถุงรักโลกเราจะไม่มีโฟมใช้ในตลาดที่ในสวนของเรานี่ค่ะ ก็คือเรื่องของปัจจัยนะคะก็ เรามีการรวมกันแล้วก็มามีการประชุมประชาคมแล้วก็เอาความคิดของแต่ละคนเนี่ยนะคะมามามาร่วมกันคิดร่วมกันทำเพื่อให้เกิดเกิดประโยชน์แก่ทั้งคนทำแล้วก็คนรับนะคะตรงนี้ก็เลยทำให้เราได้เห็นว่าการทำอะไรเนี่ยเรามีมีส่วนร่วมแล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยได้ด้วยทุกคนมีส่วนได้ทั้งหมดนะคะ ภาคีของเราก็จะมีทั้งธกส นะคะแล้วก็ มหาลัยราชภัฏนครปฐมพัฒนาที่ดินพช นะคะส่วน บทบาทหน้าที่ของเครือข่ายเนี่ยก็อย่างธกสก็จะมาสนับสนุนในเรื่องของสถานที่นะคะในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมหรือ เรื่องของก๊าซเรือนกระจกเรื่องของต้นไม้ธนาคารต้นไม้นะคะส่วนกรมพัฒนาที่ดินก็จะมาในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์นะคะอย่างมหาลัยราชภัฏก็จะมาในเรื่องของการทำวิจัยเรื่องของการตลาดการชุมชนท่องเที่ยวในเชิงเกษตรนะคะตรงนี้นะคะ ธกสเนี่ยให้การช่วยเหลือมาตลอดนะคะตั้งแต่เราทำยังไม่เป็นชุมชนอุดมสุขนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่ธกสให้ก็คือในเรื่องของให้องค์ความรู้นะคะแล้วก็มาช่วยสนับสนุนในเรื่องของการทำทุกเรื่องนะคะที่ที่เราบอกว่า ไม่มีหน่วยงานไหนที่จะเข้ามาทำกับเราตลอดนะคะธกสจะเข้ามามีส่วนร่วมเกือบทุกเรื่องอะค่ะ ค่ะก็ที่ อยากให้ธกสมาช่วยเหลือก็คือเรื่องของการที่เราเป็นชุมชนอุดมสุขเนี่ยเราก็คงไม่ได้สุขตลอดนะคะต่อไปเราจะมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเราก็อาจจะต้องมี ปัจจัยของเรื่องของการที่จะทำเนี่ยมันก็อาจจะเกิดทุกข์ขึ้นได้อีกก็อยากให้ธกสเนี่ย ได้เข้ามาช่วยในเรื่องของเราที่มีการต่อยอดในเรื่องของการแปรรูปนะคะก็ เรื่องของมาตรฐานนะคะมาตรฐานที่ มาตรฐานที่เราทำอยู่ก็คือเรื่องของน้ำฝรั่งเนี่ยเราต้องการขออย.ทีนี้การขออย.เนี่ยก็จะต้องมีเรื่องของสถานที่เรื่องของเอ่อตัว ที่จะเป็นแพ็กเกจหรือองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยเราก็อยากให้ธกสเนี่ยเข้ามาช่วยตรงนี้ค่ะ ชุมชนอุดมสุขของเรานะคะที่มีการมาเปิดตลาดในสวนเนี่ยมันทำให้เห็นคนรุ่นใหม่เนี่ยออกมาร่วมงานกับเราเนี่ยเยอะขึ้นนะคะจากคนที่แค่จบปริญญาตรีแล้วมาทำนาให้เราเห็นในปัจจุบันนะคะแต่พอเราเปิดตลาดเนี่ยเราได้เห็นตั้งแต่เด็กเลยนะคะคือเป็นเยาวชนนะคะที่ ที่เห็นออกมาเนี่ยเรามีการเปิดตลาดเขาก็ออกมาทอดไข่เจียวขายค่ายไข่เจียวเป็นเด็กประถมนะคะแล้วก็ส่วนคนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยก็จะมาขายในเรื่องของมีผักในบ้านก็มาช่วยพ่อช่วยแม่ขายหรือก็มาทำอาหารปรุงสุกนะคะขายในเรื่องของการแปรรูปอาหารก็จะได้เห็นหน้าของคนรุ่นใหม่เนี่ยออกมาเยอะขึ้นเพราะว่าตลาดของเราเนี่ยเปิดเป็นตลาดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะก็จะทำให้เขาเนี่ยว่างงานว่างภารกิจแล้วก็ส่วนเด็กตอนนี้ก็เรียนออนไลน์เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ไปไหนก็มามาขายของกันตรงนี้ก็ทำให้ชุมชนเราเนี่ยเห็นเด็กหรือคนรุ่นใหม่เนี่ยออกมากับสังคมตรงนี้เยอะขึ้นค่ะ เอ่อตั้งแต่คนแก่เด็กนะคะวัยรุ่นคนหนุ่มสาวเนี่ยได้มามีกิจกรรมตรงนี้กับชุมชนของเราก็ได้เห็นตรงนี้แล้วก็ได้เกิดความสุขค่ะก็ในอนาคตนะคะที่ชุมชนอุดมสุขเนี่ยที่สิ่งที่อยากเห็นนะคะก็คืออยากให้ทางธกสเนี่ยได้มีการสนับสนุนชุมชนอื่นนะคะเพราะว่าเราทำแล้วเรามีความรู้สึกว่าชุมชนเราเนี่ยอุดมสุขจริงๆเราก็อยากเห็นเป็นแบบนี้กันทั้งประเทศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็อาจจะเป็นที่ให้คนมาดูเป็นต้นแบบแล้วก็ ฝากทางท่านทางธกสว่าถ้าเราทำอย่างนี้ได้นะคะก็จะมีชุมชนอุดมสุขเนี่ยเกิดขึ้นกันทั้งประเทศนะคะตรงนี้ค่ะ สำหรับการมาเยี่ยมชุมชนอุดมสุขบ้านหัวอ่าวของเรานะคะก็จะเดินทางมาไม่ยากนะคะก็จะเป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกานะคะถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีก็จะมาในเส้นทางของมาทางถนนเพชรเกษมนะคะเลี้ยวเลี้ยวเข้าเส้นถนนคลองใหม่บางประแดงนะคะก็จะผ่าน วัดบางช้างเหนือผ่านโรงเรียนนาคประสิทธิ์มานะคะผ่านวัดบางช้างใต้แล้วก็มาทางประตูน้ำปากคลองจินดานะคะพอผ่านประตูน้ำปากคลองจินดาเนี่ย ประมาณห้าร้อยเมตรแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาซอยประสบสุขนะคะหรือโทรสอบถามเส้นทางนะคะโดยเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้า หก ค่ะ ดิฉันประหยัดปานเจริญนะคะก็สามารถโทรได้ตลอดค่ะ
ธกส ยกระดับชีวิตเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ภาคภูมิ